แสนดี เรียกแสนดีก่อน แสนดี
โอปา
ไม่เอาอันนี้ผ้าแม่ซักผ้าแสนดี เรียกแสนดีก่อน
บา เอ
แสนดี
โอ
แสนดีน่ารักไหมแสนดีน่ารักไหม
เก
แสนดีน่ารักไหม อืม แสนดีแสนดีเรียกแสนดีก่อน อืม แสนดีพี่หมวยมาให้น้องเล่นตัวเดียวเหรอ เต่า เต่า ขึ้นขึ้น จะขึ้นจะขึ้นไปหาโซดาเหรอ ฮะ เราจะขึ้นไปหาโซดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสนดีตกเอาแสนดีไปด้วย พี่หมวยน้องจะหาโซดาโซดาอืออยู่เหรอ แสนดีเป็นเต่า red foot อายุปีครึ่งแล้วเลี้ยงมาปีครึ่งแล้ว บึนบึนไม่ใช่รถ ไม่ใช่รถ ไม่ใช่รถนะ บืนไม่ใช่รถ อืม แสนดีไม่ใช่รถแสนดีเป็นเต่า โซดาล่ะโซดาล่ะ โซดาล่ะ โซดาโซดา เออ เลอะเลอะเลอะเดี๋ยวไปอาบน้ำครับ โอ้เลอะเลอะเท้าอู้คุณชายดูคุณชายเดินดูคุณชายเดินเอาทำเท้าเดินเดิน อ๋อมันเลอะมันเลอะเลอะเท้าเลอะเท้าไม่ได้ใส่รองเท้า โอ้ อืม อืม คุณชายดูคุณชายเดินมาใส่รองเท้าพี่หมวย